สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ พอดีมีคนลาวกลุ่มหนึ่งเนาะจะขับรถเข้าไปเที่ยวอุดรนะ ซึ่งการขับรถเข้าไปเที่ยวนั่นประกันภัยเราขาดนะ แล้วก็ไปเจอด่านตำรวจที่กำลังตั้งตรวจนะ เรื่องความปลอดภัยเรื่องสาสารเสพติดต่างๆนะว่าเรานั้นถูกปรับจากการที่ประกันภัยเราขาด ซึ่งขาดก็ขาดมือที่เราเข้ามานะ และก็ อ่าถูกปรับด้วยการขับรถเกินความไวเนาะความไวเกินกำหนดที่ทางหลวงเขาออกกฎหมายมานะ และก็ถูกปรับเพราะว่าบ่คาดเข็มขัดนิรภัย เขาก็บอกว่าตำรวจไทยตั้งใจนะ ตั้งด่านกวดรถคนลาวนะ ค่อยมีคลิปวิดีโอไหมพวกเจ้าเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
ไผสิไปสิมาอุดร สิได้ไกลทางปตทมาหน่อยนึงนี่นะเบิ่งไว้เด้อป้อมนี่ มันกวดเอาแต่รถคนลาวเป็นส่วนใหญ่ ประกันภัยเบิดมันกะใหม่ห้าร้อย
ถึงว่ามืดมื้อนี้ก็ยา
อืม
มันก็ใหม่ห้าร้อย
ประกันภัยเบิดใหม่ห้าร้อย บ่คาดเข็มขัดใหม่ห้าร้อย แล้วก็ ขับเกินความไว เก้าสิบกับใหม่ห้าร้อย
ไก่ไก่
เออเกินเกินเก้าสิบใหม่ห้าร้อยพอค่อยขี่กายก็ค่อยขี่เก้าสิบสองมันก็ใหม่บ่มีอนุโลม
การที่ตำรวจไทยหนนะ ตั้งด่านกวดนะคนลาวนี่เข้าใจว่าตำรวจไทยตั้งใจ แต่ว่าเปิดด่านนะตั้งด่านเพื่อสกัดตรวจรถคนลาวเพื่อเอาค่าปรับใหม่นะ คือ พวกเจ้าหนนะเวลาขับรถเข้าไปในประเทศไทยเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดตามกฎระเบียบของประเทศไทยนะ กฎระเบียบประเทศไทยเขาเคร่งครัด เขาไม่ได้ตรวจเฉพาะรถคนลาวนะเขาตรวจไปเบิดนะรถคนลาวคนไทยรถคนต่างชาติหรือรถชาติใดก็ย่าที่ขับเข้าไปในประเทศไทยที่ขับอยู่ในประเทศไทยนะ ในเมื่อผ่านด่านตรวจเขาก็ถึกตรวจหมดนะเขาไม่ได้มีอนุโลมเรื่องใดทั้งนั้น เขาตรวจเพราะว่าเขาตรวจบางครั้งบางคราวเขาตรวจหาสารเสพติดหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆ หรือแม้แต่ว่า ตรวจเพื่อเช็คความปลอดภัยให้กับตัวเจ้าเองนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าขับรถนะ อยู่ใน เกณฑ์ที่เขากำหนดนะ อยู่ที่แปดสิบเก้า เจ้าก็บ่ถูกจับได้ล่ะนะเจ้าก็บ่ถูกปรับได้ล่ะ เจ้าขับเข้ามาหันเก้าสิบสองแน่นอนว่าเจ้าก็ต้องถูกปรับเพราะเจ้าขับ อ่าความไวหันเกินกำหนดที่เขากำหนดออกมานะ แค่ถึกปรับมันห้าร้อยถือว่าถึกแล้ว แล้วก็การที่บอกว่าบ่อ่ารัดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ถึกปรับแน่นอนเนาะเพราะว่ากฎหมายเขาก็มีบอกอยู่ว่าทุกคนหันอ่าเวลาขึ้นรถนั่งรถแล้วต้องขัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยเขาบังคับใช้เพราะว่าเขาเป็นห่วงชีวิตของพวกเจ้าเอง ธรรมดานี่เขาต้องปรับอยู่ที่ สองพันพุ่น แต่ว่าเขาปรับพวกเจ้าห้าร้อยถือว่าถึกแล้วนะถือว่าถึกสุดๆแล้วนะ และก็การที่บอกว่าประกันภัยขาด ขาดเมื่อที่พวกเจ้าเข้ามา ธรรมดาพวกพวกเจ้านี่บ่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ได้บ่สามารถเข้ามาอาณาจักรไทยได้ได้ ถ้าเกิดว่าประกันภัยขาด เพราะว่าอย่างโฮบ่การที่ประกันภัยก็ขาดนะเวลาเจ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่นะประกันภัยบ่ได้จ่ายให้เจ้าได้นะเจ้ามีปัญญาชดใช้บ่ถ้าเกิดว่าชนคนเสียชีวิตนะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุกับชีวิตเจ้า เจ้ามีปัญญาบ่ล่ะที่ไปต้องชดใช้อ่าให้ค่าเสียหายพวกนั้นนะเจ้าบ่ควรขับรถออกจากบ้านแล้วในเมื่อประกันภัยเจ้าเบิดนะเจ้าควรไปต่อให้มันแล้วแล้วเจ้าค่อยเข้ามา มักง่ายสุดๆนะ คนลาวที่ขับรถ คิดว่าจะเฮ็ดหยังได้คืออยู่ตามใจที่คืออยู่กับประเทศตัวเอง มันบ่แม่นเนาะประเทศไทยเขาเคร่งครัดเรื่องการใช้รถใช้ถนน เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุอยู่ในประเทศไทยนะเพื่อลดการเสียชีวิตอ่าที่เพิ่มขึ้นทุกๆๆปีนะเข้าไปในประเทศไทยเป็นหยังคือบ่เฮ็ดตามกฎระเบียบประเทศไทย อยากเข้าไปเที่ยวประเทศเขานะการที่ถูกปรับแล้วจะออกมาโวยวายว่าเขาตั้งใจตั้งด่านเพื่อกวดเฉพาะรถคนลาวเขาตั้งใจอ่าเก็บเงินเฉพาะคนลาว เหตุผลพวกนี้นะมันเหตุผลของคนที่แบบบ่ฮู้อีหยังเลย ที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขับรถหรือว่าการขับรถเข้าไปในประเทศอื่นเขาจะเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะถ้าเกิดมาเจ้าคาดเข็มขัดนิรภัยขับรถตามความไวที่เขากำหนดนะไซพวกเจ้าจะถูกปรับแล้วลองเฮ็ดเบิ่งไหมลองเฮ็ดตามกฎระเบียบที่อ่าทางประเทศไทยกำหนดนะตามที่ประเทศไทยเขาอ่ามีออกมาให้เห็นนะลองเฮ็ดตามไหมข้อยเชื่อว่าคนลาวทุกคนบ่ได้ถูกปรับหรอกข้อยเชื่อว่าพวกเจ้าบ่ได้ถูกปรับเด็ดขาดบ่ได้เสียเงินแม้แต่น้อยเดียวนะในเมื่อผ่านด่านเขามาแล้วแต่นี่พวกเจ้าเฮ็ดผิดกฎระเบียบประเทศบ้านเขา พวกเจ้าจะบอกว่าจะมาอัดคลิปบอกว่าเขาตั้งใจมากวดด่าน ตั้งใจมากวดเพื่ออยากได้เงินพวกเจ้าห้าร้อยพันหนึ่งนั่นวะนะเซาคิดเรื่องแบบนี้ได้แล้ว เขาตั้งขึ้นมาก็เพราะเขาเช็คสภาพ อ่า ความพร้อมของพวกเจ้านะ พวกเจ้าพร้อมบ่ขับรถออกมาจากบ้าน พวกเจ้าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย พวกเจ้า ลืมว่าประกันภัยพวกเจ้าหมดอายุ พวกเจ้าลืมว่าประเทศนี้เขาขับบ่ให้เกินความไวเพื่อลดอันการเกิดอุบัติเหตุ พวกเจ้าลืมไปซะเบิดทุกเรื่อง ในเมื่อพวกเจ้าพลึกปั๊บมา ก็ดีนะเด้ล่ะ เตือนสติพวกเจ้าเทื่อหน้ามาจะได้คาดเข็มขัดนะ จะได้บ่เกิดขับเกินความไวอัตรากำหนดที่ประเทศเขาวางออก และกับประกันภัยหั่นนะก็ควรมีนะ พวกเจ้าบ่สามารถขับรถออกจากบ้านตัวเองได้ในเมื่อประกันภัยขาด เพราะว่าการที่เกิดอุบัติเหตุมานะ มันไม่ได้คือประเทศลาวได้นะ ว่า เสียแล้วก็จ่ายจบนะ ประเทศไทยเขามีข้อกฎหมายพร้อมนะ การสูญเสียของพวกเขานะ มัน เป็นที่ว่าวัดด้วยราคาเงินบ่ได้นะ การที่เขาเฮียข้องไปหันมันก็ดีแล้ว มันก็ถึกแล้วนะ ถ้าเกิดมาเกิดอุบัติเหตุมา ใส่จะซ่อมค่าซ่อมรถอีก ใส่จะค่าซ่อมแซมชีวิตของคนที่เขาบาดเจ็บที่เขาสูญเสียอีกนะ พวกเจ้ามีปัญญาฮับไหวบ่นะ ถ้าเกิดมาบ่ย่างเฮ็ดตามกฎระเบียบประเทศบ้านเขาแกบ่ต้องเข้ามานะบ่ต้องเข้ามาแต่ทำอิฐบ่ต้องเข้ามาแต่ตอนที่ว่า เริ่มขับรถออกจากบ้านตัวเองนะบ่จำเป็นต้องคิดว่าจะไป เที่ยวประเทศอื่นเขานะในเมื่อเจ้าบ่มีความพร้อมนะ ความพร้อมเป็นอันดับที่หนึ่งของคนที่จะใช้รถใช้ถนนของคนที่จะเดินทางออก นอกอาณาจักรประเทศตัวเองนะต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดบัตรประกันภัยเจ้าบ่มีเนี่ยเจ้าจะขับรถเข้ามาเขาบ่ให้เจ้าเข้าได้นะ เขาบ่ให้เจ้าเข้ามาเด็ดขาด การปฏิบัติต่อกฎระเบียบกฎหมายประเทศบ้านเขา มันบ่ได้ยุ่งยากนะ มันบ่ได้ยากคือกับพวกเจ้าคิด เพียงแค่ว่าลงมือเฮ็ดตามกฎระเบียบที่เขาวางออก ถ้าเกิดว่า เจ้ามีครบเบิดทุกอย่างเนาะ ทั้งรัดเข็มขัด ทั้งบ่ขับเกินความไวตามที่เขากำหนด ทั้งมีประกันภัย มีใบขับขี่ มีให้ครบแล้วค่อยเข้ามามื้อหน้า ถ้ามีบ่ครบอย่าซุกเข้ามานะ